หอผู้ป่วยเด็ก 2 งองู ให้บริการผู้ป่วยเด็กอายุ 15 วันถึง 18 ปี โรคทางกุมารเวชกรรม ดูแลรักษาตามมาตรฐานวิชาชีพแบบองค์รวม โดยทีมสหสาขาวิชาชีพที่มีความรู้ความชำนาญเฉพาะทาง พิทักษ์สิทธิผู้ป่วย ยึดผู้ป่วยและครอบครัวเป็นศูนย์กลาง จัดให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่แรกรับจนกระทั่งจำหน่ายตลอด 24 ชั่วโมง และส่งเสริมสนับสนุนการเรียนการสอนของนักศึกษาแพทย์ พยาบาล ผู้ช่วยพยาบาล ตลอดการอบรม ดูงาน และสนับสนุนการทำวิจัย มีเตียงสามัญ 20 เตียง ห้องพิเศษ 3 ห้อง มีแพทย์ผู้ดูแล 2 สาย สายฟ้าและสายเหลือง แบ่งพยาบาลออกเป็น 2 ทีม ทีม 1 ให้การดูแลผู้ป่วยที่ซับซ้อน มีความต้องการการดูแลใกล้ชิด ผู้ป่วยติดเชื้อ MDR CRE RSV และฟลูเอนซ่า เป็นต้น ทีม 2 ให้การดูแลผู้ป่วยที่มีอาการคงที่และเตรียมพร้อมจำหน่าย ปัจจุบันด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด-19 ทำห้องพิเศษให้เป็นห้องบัฟเฟอร์ทั้ง 3 ห้อง เพื่อแยกโรคผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงติดเชื้อโควิด-19 จนกว่าผลสวอบจะออก 5 อันดับโรคแรกของหอผู้ป่วยคือ โรคไตวายเรื้อรัง โรคลมชัก โรคปอดติดเชื้อ โรคติดเชื้อในกระเพาะอาหาร โรคท่อทางเดินน้ำดีอุดตัน โรคตามฤดูกาล โรคไข้เลือดออก จำนวนบุคลากรทุกระดับรวมทั้งสิ้น 33 คน ได้แก่ พยาบาล 15 คน ผู้ช่วยพยาบาล 9 คน พนักงานการแพทย์ 5 คน คนงาน 4 คน หัตถการที่พบบ่อย การเจาะเลือดตรวจเพื่อหาสาเหตุการเจ็บป่วย การให้สารละลายทางหลอดเลือดดำ การให้สารอาหารทางหลอดเลือดดำ การให้นมและอาหารทางสายยาง การล้างไตทางช่องท้อง การดูแลผู้ป่วยก่อนและหลังทำการฟอกเลือด การดูแลผู้ป่วยก่อนและหลังการเจาะไต การดูแลผู้ป่วยก่อนและหลังการใส่สายสวนหัวใจ การดูแลผู้ป่วยให้ออกซิเจนต่างๆ การให้ยาทาง central line และ port A การช่วยแพทย์เจาะหลัง และการดูดเสมหะเป็นต้น อนุญาตให้ผู้ดูแลเฝ้าได้1คน สามารถเยี่ยมผู้ป่วยได้ดังนี้ วันเวลาราชการ ตอนเช้า เวลา 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา ตอนเที่ยง เวลา 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา ตอนเย็น เวลา 16 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา วันหยุดราชการ เวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ในสถานการณ์แพร่ระบาดโรคติดเชื้อโควิด -19 งดเยี่ยม ผู้ที่เฝ้าเด็กต้องทำ ATK ทุกคน เมื่อแรกรับผู้ป่วย เจ้าหน้าที่จะชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง วัดสัญญาณชีพ จากนั้นจะได้รับชุดโรงพยาบาลให้ผู้ป่วยเปลี่ยน แพทย์ พยาบาลจะซักประวัติและตรวจร่างกาย หากแพ้ยาแพ้อาหาร ให้แจ้งพยาบาลทันที นำยาทั้งหมดที่ผู้ป่วยกินให้พยาบาลดู ทำหัตถการตามแผนการรักษาของแพทย์ ผู้ดูแลเซ็นยินยอมก่อนทำหัตถการ หากผู้ป่วยมีอาการเปลี่ยนแปลงหรือกรณีฉุกเฉิน ให้กดออดเรียกขอความช่วยเหลือทันที ผู้ดูแลระวังผู้ป่วยไม่ให้ตกเตียง เก็บของมีค่าไว้กับตัว แนะนำสถานที่ในหอผู้ป่วยดังนี้ การทิ้งขยะให้ถูกต้อง ถังผ้าเปื้อน ขยะไม่ติดเชื้อ ขยะทั่วไปทิ้งถังสีดำ เช่น กระดาษ เศษอาหาร ถุงต่างๆ เป็นต้น ขยะติดเชื้อทิ้งถังสีแดง เช่น ถุงมือ ขยะที่สัมผัสสารคัดหลั่ง เลือด น้ำหนอง แพมเพิร์ส เป็นต้น ผ้าถูตัวที่ใช้แล้ว ขยะรีไซเคิล เช่น ขวดน้ำ ตาชั่ง แพมเพิร์สเด็ก สำหรับกรณีที่ผู้ป่วยต้องตวงปริมาณปัสสาวะ กระติกน้ำร้อนเพื่อชงนม อ่างล้างขวดนม ตู้เสื้อผ้า เจ้าหน้าที่จะบริการชุดให้ผู้ป่วยเมื่อแรกรับ และทุกวันเวลา 14 นาฬิกา อ่างล้างมือ ผู้ดูแลต้องล้างมือ 7 ขั้นตอน และหลังสัมผัสผู้ป่วย ห้องน้ำผู้ป่วย ระวังเด็กลื่นล้ม โถตวงปัสสาวะจะวางในห้องน้ำผู้ป่วย กระมังเช็ดตัววางด้านหลังหอผู้ป่วย เมื่อใช้แล้ววางด้านล่าง จะมีเจ้าหน้าที่นำไปทำความสะอาดทุกวันเวรบ่าย มุมตากผ้าของผู้ดูแล มุมสวนพักผ่อนหลังหอผู้ป่วย สิทธิผู้ป่วย 9 ข้อที่พึงรู้ ข้อพึงปฏิบัติของผู้ป่วย 7 ประการ ซึ่งผู้ป่วยและญาติจะได้รับเอกสารแผ่นพับเมื่อเข้ารับการรักษา หากมีปัญหาหรือสงสัย โปรดแจ้งเจ้าหน้าที่หอผู้ป่วย2งองูทันที หรือโทรศัพท์ 043 363417 043 363425 ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ